เนาะห่างหายกันไปนานเลยจริงๆแล้วว่ามีมีการเล่นแล้วจริงๆอ่ะลีกอ่ะเราเล่นตลอดนะคะเราเล่นตลอดแต่เราแค่ไม่ได้อัดนะคะก็ยังจะมีแบบว่า F ทรง เอฟ ซี มีน้องๆหรือว่าเพื่อนๆยังจำได้อยู่เพราะว่าเราไปโผล่ในอาราเมเฮมบ่อยๆดาราหรือเปล่าอุยตายแล้วเอาซับมันออกของให้อยู่แล้วหรอว้ายไม่ได้เล่นนานไม่ได้เล่นสามทางนานเลยเล่นแต่อารามไงอ่านี่เราตอดเราจะตอดตอดตอดปกโปกนะคะจะเป็นแบบว่าโอ้เน้นตอดให้แล้วก็เน้นปิดคิวให้ฮะไม่ใช่เราเล่นมันเวลสองอันเนี้ย เอาเอามามาวัดลุ้นลุ้นวัดแฟดล็อกแฟดล็อกนี่แฟดล็อกไม่ต้องแฟดก็ได้พี่ก็ล็อกโดนอยู่แล้วเออจังหวะนั้นกลัวไง เออมัน barrier มัน barrier มัน barrier เออมัน barrier มัน barrier ค่ะมัน barrier ค่ะเราต้องตีไหมเราต้องตีช่วยไหมใครเป็น เอ ดี ซี ตอบหน่อยสิว่าเราต้องช่วย เอ ดี ซี ตีคีปไหม ตีกดหนึ่งไม่ตีกดหนึ่ง <laughs> เราต้องโซนเราต้องโซนเป็น feel โซนโซนไงเราต้องโซนเนาะ ไอ้นี่โซนได้ก็โซนนี่กูจะโดนจิกวิกก็ตรงนี้แหละ อืมนี่ยังตอดแม่นอยู่ยังตอดแม่นอยู่ อ่ายังพอเป็นไป มันยังพอเป็นไปอยู่นะเอาอย่างนี้ก่อนยิงไปค่ะเดี๋ยวน้องรักคอยโซนให้ อืมกูเอาเองค่ะ เล่นมาเลยเฟช ฉันรู้พี่ทำได้ Oh no เฟชเฟช เฟช เฟชทำไรเฟช What ฉันกำลังมาฉันกำลังไปฉันกำลังไปฉันกำลังไป ฉันกำลังไปช่วย เฮ้ยมึงก็ช่วยกูตีหน่อยสิ เลิศโอ้ยกูเก่งมากเลย <laughs> โอ้ยกูเก่งมากกูยังเก่งอยู่ โอ้เรายังเสียอยู่นะถือว่าถือว่าเรายังได้อยู่นะรีเฟกเรายังเป็นวัยรุ่นอยู่ไง ว้ายว้ายเออ เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย จริงเลิศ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  เอออีนี่มันเลิศว่ะแบบเนิงเมื่อกี้เดินโง่มากเมื่อกี้รักไปเลยคะน่ะมอยาคุม คุณพี่คุณพี่ คุณพี่หา น้องรักกำลังมาค่ะ เออเออรักรักกำลังมา วิ อ๋อนี่นี่ เออนี่ เออนี่นี่ เออนี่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  ตีตี ตี อีเหี้ยเออตี ยิง อุ้ยไม่อยู่แล้วไม่อยู่ให้ตีแล้ว ไอ้บลูบลู พบลู อืม อืมอ้าว นี่ไม่มองแมป บีมแบบไม่มองแมป เก่งคักแท้เอ้ยเอ้ยครับเก่งเกิน ก็สั้นเนาะ นี่โดนกูบีมไปซะ น้องรักแอบรออยู่ค่ะปึ๊บยะ ยะ อืม เลิศเลิศเลิศ โอ๊ยล็อกไม่โดน มานาหมดแล้วค่ะจริง ไม่มีแล้วค่ะเกลี้ยงตอบ มันตีอยู่แน่แน่มันตีอยู่แน่แน่มันตีอยู่แน่แน่ แน่แน่นั่นไงนั่นไงคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมคุณอยู่ไหนเนี้ย ผู้ชม หาตัวเองไม่เจอ ดันค่ะดันดันมันดันมาเราดันกลับค่ะ เอาอีกค่ะเอาอีกเอาอีกมึงไม่มากันกูดันจนถึงนู่นอะสุดขั้ว เลิศ เลิศเกิน ฮึม กูก็ยืนแทงไปเลยค่ะกูนึกว่าเล่นแทง <laughs> น่ารักค่ะ มาเลยค่ะพี่ เฮ้ยขออนุญาตไปเก็บบลูนะคะ น้องรักขอบลูนะ เออเลิศเลิศเลิศทีมนี้ไม่มีใครค่อยมีทางที่จะแย่งบลูเลย จบไปจบไปเออเป็นการเล่นสามทางตาแรก ในรอบสี่ห้าเดือนนะคะ ซึ้งเลยแหละซึ้งเลยแหละ โอ้ยมันมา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 มีคนมามีคนมา ว้ายบีมใคร ใครอยู่ตรงนั้นบีมหยุด เลิศเกิน ดักทุกทางค่ะ ชีดักเนาะ ว้าย ว้าย แซ่บ เอาเถอะค่ะ เอาเถอะ ฮัลโหล ชนะแล้วค่ะ โอ้ my god ยังเล่นเก่งเหมือนเดิมเลยค่ะ คุณแมรี่ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย